บทที่ 17 อสูรวานรขั้น 4 หลังจากนั้นไม่นานหัวหน้านักรบขั้น 3 รีบกลับมาที่นี่ด้วยความร้อนใจ ด้วยสีหน้าวิตกกังวล ทุกคนรีบตามข้าออกไป เมื่อพวกเขาเห็นหัวหน้านักรบขั้น 3 กลับมาอย่างกระทันหัน พวกเขาก็ประหลาดใจยิ่งได้ยินเสียงตะโกนของเขาคนอื่นๆยิ่งรู้สึกงงงวยพี่ใหญ่เป็นอะไรไป อสูรตนนี้กำลังจะพ่ายแพ้ นักรบขั้น 3 คนหนึ่งเอ่ยถามขึ้นมาและหยุดการโจมตีลง เอาเถอะน้องรองไม่ต้องสนใจอสูรตนนี้แล้วมีอสูรวานรขั้น 4 กำลังมาทางนี้ ถ้าไม่หนีไปพวกเราจะตายแน่ข้าจะต้านไว้เองคนอื่นไปหนีไปก่อนเดี๋ยวพวกมันจะตามมาทัน เมื่อเห็นว่าทั้งสองคนไม่กระตือรือร้นหัวหน้านักรบขั้น 3 ก็อยากจะร่ำไห้ เขาวิ่งไปหาคนอื่นๆในกลุ่มและรีบวิ่งหนีไปที่หน้าผาที่หลินเว่ยอยู่ ข้าไปด้วย เหล่าคนที่เหลือก็ต่างก็ตกตะลึงและหวาดกลัว พวกเขาต้องการหลบหนีออกไปจากที่นี่ เนื่องจากเสียงคำรามเริ่มดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เมื่อเห็นคนกลุ่มนี้ได้ยินเสียงคำราม ทันใดนั้นทุกคนก็ทิ้งสัตว์อสูรวานรที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสและวิ่งไปหนีตามนักรบขั้น 3 ออกไป เมื่อลองคิดดูแล้วหลินเว่ยที่ยืนดูสถานการณ์ก็อยากจะรู้ว่าสัตว์อสูรที่กำลังจะมานั้นมีรูปร่างเป็นอย่างไร จึงทำให้เหล่านักรบขั้น 3 ต้องรีบหนีไปท่านพ่อ มีคนอยู่ที่นั่น คนอื่นๆที่วิ่งตามหัวหน้านักรบขั้น 3 มีเด็กสาวคนหนึ่งอายุประมาณ 15 ปีนางมองเห็นร่างของหลินเว่ยอย่างบังเอิญ และบอกบิดาของตนอย่างรีบร้อน เนื่องจากหลินเว่ยไม่ได้ตั้งใจหลบซ่อน เขาจึงถูกพบโดยบังเอิญแต่หลินเว่ยนั้นไม่สนใจที่จะสังหารคนเหล่านั้น เนื่องด้วยความแข็งแกร่งของนักรบโครงกระดูกขั้น 2 ของเขาสามารถสังหารนักรบขั้น 3 และนักรบเหล่านี้ที่ได้รับบาดเจ็บแต่ต้องแลกกับพลังจำนวนมากที่จะต้องสูญเสียไป หึง เมื่อได้ยินเสียงลูกสาวของเขาหัวใจของชายคนนั้นก็หล่นลงไปที่เท้า และรีบวิ่งไปดูว่าหลินเว่ยอยู่ที่ไหน ดูเหมือนว่าจะมันเป็นมนุษย์จริงๆข้าจะไปเตือนให้เขาหลบหนีไปกับเรา หัวหน้านักรบขั้น 3 สังเกตอย่างระมัดระวัง และพบว่าหลินเว่ยเป็นมนุษย์จากนั้นเขาก็พูดกับบุตรสาว โฮ เมื่อคนเหล่านั้นหยุดชะงักเสียงคำรามก็ดังขึ้นมาอีก มาเถอะ ปีนขึ้นไปเร็วเข้า อสูรวานรสีเทาไม่สินี่คือนักรบอสูรวานร สัตว์อสูรวานรขั้น 4 เมื่อหลินเว่ยเห็นว่าสัตว์อสูรใหม่หน้าตาเป็นอย่างไร ใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันทีเขาหันกลับมาและปีนขึ้นไปบนยอดหุบเขา อสูรวานรขั้น 4 ดูคล้ายกับเป็นอสูรวานร แต่ขนาดลำตัวของมันนั้นใหญ่กว่าอสูรวานรทั่วไปถึง2 เท่า และขนของมันกลายเป็นสีเหลืองแซมขาว หลินเว่ยนั้นสามารถต่อสู้กับสัตว์อสูรขั้น 3 ได้ เพราะยังถือว่าเป็นสัตว์อสูรขั้นต่ำ แต่สำหรับสัตว์อสูรขั้น 4 หลินเว่ยจะถูกสังหารทันทีเพราะสัตว์อสูรขั้น 4 ถือว่ามันคือสัตว์อสูรขั้นกลาง อย่ากกว่าสัตว์อสูรขั้นต่ำอยู่มากโข เนื่องจากหลินเว่ยอยู่ใกล้กับยอดเขา ในไม่ช้าเขาก็ปีนขึ้นไปสำเร็จหลังจากนั้นไม่นานกลุ่มคนก็ปีนขึ้นไปแต่สัตว์อสูรขั้น 4 มัวแต่ตรวจดูอาการบาดเจ็บของสัตว์อสูรวานร จึงทำให้พวกเขารอดตายอย่างหวุดหวิด หลินเว่ยรู้สึกโล่งใจ เมื่อหลินเว่ยเห็นว่าไม่มีเรื่องตื่นเต้นให้ดูอีกต่อไป และเขาไม่ต้องการมีปฏิสัมพันธ์กับคนเหล่านี้ เขาจึงหันกลับไปและกำลังจะเดินออกจากที่นี่ เมื่อหลินเว่ยกำลังจะจากไปอย่างเงียบๆหัวหน้านักรบขั้น 3 ของกลุ่มทหารรับจ้างร้องอย่างรีบร้อนว่าน้องชายโปรดคอยสักครู่ มีอะไรอย่างนั้นหรือ เมื่อได้ยินสิ่งที่ชายคนนั้นพูด หลินเว่ยก็หันกลับมาและถามพร้อมกับขมวดคิ้ว ภูเขาเวเนเชียนเต็มไปด้วยอันตราย เจ้าอยู่ที่นี่คนเดียวได้อย่างไร และทำไมผู้อาวุโสในกลุ่มของเจ้าจึงไม่อยู่ด้วย ชายคนนั้นเห็นน้ำเสียงเฉยเมยของหลินเว่ย เขารู้สึกเป็นกังวล ข้าอยู่คนเดียวไม่มีผู้อาวุโสคนอื่น คำตอบของหลินเว่ยยังคงเย็นชาและแผ่วเบา แม้ว่าอีกฝ่ายจะแสดงท่าทีเป็นห่วงเขา แต่หลินเว่ยก็ไม่ลดความระมัดระวังตัวลงไป เขาอาศัยอยู่คนเดียวมาหลายปีและเขาบรรลุธรรมชาติของมนุษย์ ฮ่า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 หลังจากได้ยินคำพูดของหลินเว่ยโดยไม่รอให้คนอื่นพูดหญิงสาวก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมา หลังจากหัวเราะแล้วนางก็ชี้ไปที่หลินเว่ยและพูดว่าถ้าไม่มีกลุ่มหรือผู้อาวุโสเจ้าไม่สามารถอยู่คนเดียวได้อย่าล้อเล่นเลยน่า เจ้าดูอายุน้อยกว่าข้าเสียอีกอายุแค่11หรือ12ปีเท่านั้นยิ่งไปกว่านั้นข้าคิดว่าความแข็งแกร่งของเจ้าอยู่ในระดับแค่นักสู้ระดับ4เท่านั้นถ้าไม่มีกลุ่มหรือผู้อาวุโสคอยดูแลเกรงว่าเจ้าจะกลายเป็นปุ๋ยอยู่ที่นี่นะสิมันไม่ใช่ธุระกงการอะไรของเจ้ามีอะไรอีกหรือไม่ข้าขอตัวก่อนเมื่อได้ยินคำถามของหญิงสาวหลินเว่ยไม่ได้ตั้งใจจะหักหน้าเขาจึงพูดตรงๆว่าเขากำลังจะจากไป เฮ้ยเจ้าพูดแบบนี้ได้อย่างไรหัวหน้ากลุ่มหยุดหญิงสาวที่กำลังต่อล้อต่อเถียงกับหลินเว่ยลงและพูดว่าน้องชายที่นี่อันตรายมากกลุ่มของพวกเขาได้รับบาดเจ็บพวกเรากำลังจะออกไปและกลับไปที่เมืองหมันฉีเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บหากเจ้าต้องการไปกับพวกเรานั้นย่อมได้ ไม่เมื่อได้ยินคำพูดของอีกฝ่ายหลินเว่ยก็ส่ายหัวและปฏิเสธจากนั้นเขาก็หันกลับและจากไปโดยไม่ได้ตั้งใจที่จะหันกลับมามองแม้แต่น้อย ท่านพ่อเห็นหรือไม่เด็กคนนี้ช่างหยิ่งยโสท่านใจดีกับเขาแต่เขามันอกตัญญูเมื่อเห็นว่าหลินเว่ยปฏิเสธความเมตตาของบิดานางจึงตำหนิหลินเว่ยทันที ช่างมันเถอะเพราะคนไม่ต้องการเราก็ไม่ต้องไปบังคับทุกคนรีบออกไปจากที่นี่เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บนี่คือความผิดพลาดของหน่วยข่าวกรองอย่าไปสนใจมันมากเกินไปนักเมื่อเห็นด้านหลังของหลินเว่ยหัวหน้านักรบขั้น3แอบส่ายหัวและถอนหายใจ ทางด้านของหลินเว่ยที่เดินจากออกจากกลุ่มของทหารรับจ้างกลุ่มนั้นกำลังครุ่นคิดไม่ตก ข้าควรจะกลับไปที่เมืองได้แล้วหรือไม่กระเป๋ามิติใบนี้เต็มแล้วถึงเวลากลับไปพักผ่อนให้เต็มที่แม้ว่าหลินเว่ยจะเดินแยกออกจากคนเหล่านั้นแต่เขาก็นึกถึงคำพูดของคนคนนั้นเขารู้สึกถึงความเหนื่อยล้าในใจเขาเปลี่ยนทิศทางและเดินออกจากหุบเขาเวเนเชียน3 วันต่อมาหลินเว่ยได้ออกไปจากหุบเขาเวเนเชียนและไปยังทิศทางของป่าผู้ฝึกหัดเพราะการจะออกจากป่าได้จะต้องผ่านป่าผู้ฝึกหัดเสียก่อน เมื่อเขาไปถึงกลางป่าของผู้ฝึกหัดมีเส้นทางที่จะต้องเดินทางเพื่อเข้าไปยังเมืองหมันฉีมีเสียงดังแว่วมาถึงหูของหลินเว่ยเพราะมันอยู่ในเส้นทางข้างหน้าที่เขากำลังจะผ่านไป เมื่อเขาเดินเข้าไปดูมุมปากของเขาก็กระตุกทันทีมีคนสองกลุ่มอยู่ตรงหน้าเขาทุกคนล้วนเป็นคนที่คุ้นตาคนหนึ่งคือผู้ที่ต่อสู้กับอสูรวานรในหุบเขาส่วนใหญ่คนที่เหลือหลินเว่ยนั้นจำไม่ได้แต่หนึ่งในนั้นเขาจำได้ชัดเจนและลึกซึ้ง บทที่18พบกับหอม่านหนิวนั่นคือหอม่านหนิวผู้ซึ่งเคยเกือบจะฆ่าหลินเว่ยและทำให้ขาของเขาเกือบจะพิการเมื่อเขาเห็นหลินเว่ยอีกครั้งชายคนนั้นยืนอยู่ข้างๆชายวัยกลางคนและพูดอะไรบางอย่างกับหญิงสาวทำให้อีกฝ่ายโกรธเกรี้ยว หลินเว่ยไม่ได้วางแผนที่จะทำร้ายหอม่านหนิวในตอนนี้เพราะความแข็งแกร่งของเขายังไม่สามารถเอาชนะได้เขารู้สึกได้ว่าชายวัยกลางคนที่ยืนอยู่ข้างหอม่านหนิวและคนทั้งสองที่ยืนอยู่ข้างๆชายวัยกลางคนนั้นเป็นนักรบขั้น3ทั้งคู่และหนึ่งในนั้นสามารถสังหารหลินเว่ยได้ทันทีและมีนักรบมากกว่า1โหลที่อยู่ข้างหลังพวกเขาเป็นพวกนักดาบ ดังนั้นแม้ว่าหลินเว่ยต้องการแก้แค้นมากแต่เขาก็ต้องอดทนเนื่องจากเขาไม่สามารถแก้แค้นได้ในตอนนี้แน่นอนเขาจึงไม่สนใจที่จะเข้าไปสนทนาใดๆเขาจึงนิ่งเงียบและเดินผ่านสองกลุ่มนี้ไป เด็กคนนั้นยังไม่ตายเขายังอยู่ที่นี่เมื่อเห็นร่างของหลินเว่ยเฟยเอ๋อก็จำได้ทันที อย่าสนใจเขามันเป็นเรื่องของเรายิ่งไปกว่านั้นด้วยความแข็งแกร่งของเขานั้นไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยแทนที่จะช่วยเราแต่เขาจะถูกสังหารทันทีเมื่อเห็นว่าเฟยเอ๋อกำลังจะเอ่ยทักทายหลินเว่ยบิดาของนางก็รีบดึงแขนและกระซิบข้างหู โอ้เมื่อได้ยินคำพูดของบิดาเฟยเอ๋อพยักหน้าเล็กน้อยและรีบแสร้งทำเป็นไม่รู้จักหลินเว่ย แม้ว่าเฟยเอ๋อจะแสร้งทำเป็นไม่รู้จักหลินเว่ยแต่นางก็เคยเห็นหลินเว่ยมาก่อนและใบหน้าของนางมีรอยยิ้มเล็กๆอย่างไรก็ตามหอม่านหนิวที่อยู่ฝั่งตรงข้ามมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเฟยเอ๋อส่งยิ้มให้หลินเว่ยตัวหอม่านหนิวนั้นถือว่าเฟยเอ๋อเป็นผู้หญิงของตนไปแล้ว คราวนี้พวกเขามาที่นี่เพื่อพูดคุยเรื่องการแต่งงานของเขากับเฟยเอ๋อด้วยเหตุนี้เฟยเอ๋อที่ไม่เคยมีอารมณ์ความรู้สึกกับเขาแต่กลับส่งยิ้มให้ไอเด็กเมื่อวันซืนเรื่องนี้ยอมไม่ได้ ดังนั้นเมื่อหลินเว่ยเดินผ่านไปอย่างช้าๆหอม่านหนิวที่มีโทสเต็มหัวใจชี้ไปที่หลินเว่ยและร้องเรียกว่าเจ้าหยุดเดี๋ยวนี้หลินเว่ยไม่ได้ใส่ใจกับการเรียกของหอม่านหนิวและยังคงเดินไปข้างหน้า สารเลว เจ้าอยากตายอย่างนั้นหรือ เมื่อเห็นว่าหลินเว่ยทำเป็นไม่ได้ยินคำพูดของเขา ครู่หนึ่งความโกรธของเขาได้ครอบงำจิตใจของหอม่านหนิว หลังจากตะโกนเสร็จเขาก็รีบตรงไปที่หลินเว่ย แม้แต่ชายวัยกลางคนที่อยู่รอบตัวเขา ก็ไม่คาดคิดและไม่สามารถหยุดเขาเอาไว้ได้ทัน เมื่อเขากำลังจะสั่งให้คนรีบเข้าไปขวางก็เห็นแสงสีเขียววาบอยู่ตรงหน้าเขา ร่างกายของหอม่านหนิวที่กำลังวิ่งอยู่นั้นเอียงออกเป็นสองส่วนและอวัยวะภายในทุกชนิดที่ผสมกับเลือดก็สาดจึงนองไปทั่วสถานที่ เมื่อเห็นว่าหอม่านหนิวถูกแยกชิ้นส่วน ผู้คนทั้งหมดในที่เกิดเหตุก็เปลี่ยนสีหน้าทันที พวกเขากำอาวุธแน่นและมองไปรอบๆเพื่อหาคนที่ลอบโจมตี หอม่านหนิว ไม่ เมื่อชายวัยกลางคนเห็นการตายของลูกชายของเขา เขาก็วิ่งไปที่ด้านข้างของหอม่านหนิว โดยจับส่วนบนของลำตัวของอีกฝ่าย และส่งเสียงร้องอย่างเจ็บปวด มันเป็นใคร ใครที่มันเหี้ยมโหดถึงกับสังหารหอม่านหนิวของข้า มันต้องเป็นเจ้า เจ้าเป็นคนสังหารลูกชายของข้า ข้าจะฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆและบุตรชายที่ตายลงไปข้าจะให้บุตรสาวของเจ้าฝังตามเขาไปด้วย ห้าวอลเคอร์เจ้าคงจะไม่คัดค้านใช่หรือไม่ จากนั้นชายวัยกลางคนก็ร้องออกมา2-3ครั้ง จากนั้นก็ชี้ไปที่หลินเว่ยและบอกว่าเขาต้องการที่จะสังหารหลินเว่ย จากนั้นเขาก็ชี้ไปที่หญิงสาวชื่อเฟยเอ๋อและบอกว่าจะฝังนางไปพร้อมกับบุตรชายของตน ตอนนี้เขาคลุ้มคลั่งไปแล้ว ห้าวอลเคอร์เมื่อได้ยินดังนั้นจึงพูดขึ้นว่าเจ้ามันบ้าไปแล้วจะฝังบุตรสาวข้ากับบุตรชายเจ้าอย่างนั้นหรือ คนอย่างนั้นสมควรตายแล้ว เมื่อเขาได้ยินว่าอีกฝ่ายกำลังจะทำร้ายบุตรสาวของตนเอง บิดาของเฟยเอ๋อก็ยอมไม่ได้เขาก้าวไป2-3ก้าว แล้วชี้ไปที่บิดาของหอม่านหนิวและเริ่มด่าทอเขา เมื่อได้ยินอีกฝ่ายด่าทอตนเองใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีม่วง และเขาวิ่งเข้าไปหาห้าวอลเคอร์ความรวดเร็ว เมื่อเห็นว่าบิดาของหอม่านหนิวจะทำร้ายบิดาของตนเอง เฟยเอ๋อจึงสั่งในคนในกลุ่มทหารรับจ้างให้อารักขาบิดาทันที ปกป้องผู้หัวหน้าและสังหารกองทหารรับจ้างโลกันของหอม่านส่งลงไปซะ เมื่อเห็นว่าหัวหน้าถูกโจมตีคนของห้าวอลเคอร์ภายใต้การปกครองของนักรบขั้น3อีก2คนจึงตะโกนเพื่อสังหารสมาชิกของหน่วยทหารรับจ้างของอีกฝ่าย เจ้ามาทำอะไรที่นี่ มากับข้าไม่ต้องกังวลเราจะปกป้องเจ้า เมื่อหลินเว่ยเห็นว่าเขาสังหารหอม่านหนิวได้แล้ว เขาก็ปล่อยให้ทั้งสองกลุ่มต่อสู้กันเอง เป็นผลให้เขาเพิ่งรู้สึกตัวว่าฝ่ามือของเขาถูกจับไว้ด้วยมือที่อ่อนนุ่ม จากนั้นดึงออกไปและแยกออกจากวงการต่อสู้ชั่วคราว หลินเว่ยถูกเด็กสาวดึงฝ่ามือเขาสะบัดมือของอีกฝ่ายออกและพูดว่าเจ้าไม่สามารถเอาชนะคนกลุ่มนั้นได้ ฮึมไม่ใช่ บิดาของข้ากับท่านลุงทั้งสองคนเป็นนักรบขั้น3พวกเขาจะเอาชนะคนเหล่านั้นไม่ได้อย่างนั้นหรือ เจ้ารู้หรือไม่ว่านักรบขั้น3คืออะไร ข้าคิดว่าเจ้านั้นมีระดับที่ไม่สูงมาก จึงยังไม่รู้จัก นักรบขั้นสาเมื่อได้ยินคำพูดของหลินเว่ยเฟยเอ๋อก็หยุดชะงักหลังจากนั้นก็เริ่มสั่งสอนหลินเว่ยเกี่ยวกับพลังของนักรบขั้น3สำหรับคำพูดของเฟยเอ๋อหลินเว่ยขัดจังหวะการพูดยาวๆของอีกฝ่ายด้วยการแค่นเสียงและพูดว่าสมองฟั่นเฟือน จากนั้นก็สั่งให้ลูกน้องโครงกระดูกทั้ง4ของตนเองเข้าร่วมการต่อสู้ สมาชิกของกองทหารรับจ้างโลกันมีจำนวนมากกว่า5วอลเคอร์เป็น2เท่า และหลายคนของ5วอลเคอร์ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสมาก่อนหน้า แม้ว่าจะมีนักรบขั้น3 3คนอยู่แต่จำนวนคนของอีกฝ่ายนั้นมากเกินไป แม้ว่าหลินเว่ยจะเข้าร่วมในการต่อสู้ แต่เป้าหมายของเขาก็อยู่ที่ระดับนักดาบที่มีจำนวนมาก5วอลเคอร์ที่ถูกล้อมไปด้วยสมาชิก3คนของกองทหารรับจ้างโลกันนั้นมีบาดแผลอยู่แล้ว และกำลังจะล้มลงเป็นผลให้แสงสีเขียว3ดวงพาดผ่านไป ชาย3คนที่ได้รับการมุ่งเน้นที่การโจมตีไปที่5วอลเคอร์ถูกแยกออกเป็น2ส่วนและล้มลงกับพื้น แน่นอนว่าเป็นเพราะหลิงเว่ยซึ่งเป็นผู้ควบคุมโครงกระดูกทั้ง4ตัว โดยใช้ใบมีดวายุเพื่อทำการลอบโจมตีซึ่งทำให้สมาชิกของกองทหารรับจ้างโลกันระส่ำระสาย ในอีกไม่กี่อึดใจพวกเขาส่วนใหญ่ถูกสังหารลงไป แม้แต่นักรบขั้น3ยังถูกโจมตีโดยโครงกระดูก2ตัว ติดต่อกันหลายครั้งนักรบขั้น3ของกองทหารรับจ้างโลกันก็ยังเสียชีวิตลงไปไม่น้อย เหลือเพียงไม่กี่คนพวกเขารู้สึกอันตรายและค่อยๆถอยหลังเพื่อสร้างแนวป้องกันล้อมรอบไปด้วยคนของ5วอลเคอร์